สาวๆคนเดียวของกลุ่มเรานะครับก็ต้องมีผู้ชายช่วยแบบนี้แหละฮะ โอเคน้ำมันหมดค่อยพักนะ ไปเลย เปิดรายการเลยครับพี่
A few moments later.
กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผม วันนี้นะฮะทหารกล้าของเรานะครับวันนี้เรากำลังไปไหนครับพี่เบนซ์ อ้ำอึ้งอึ้ง
ไอ้โจไปเล่นไปแล้ว จะไปขอนแก่น
ขอนแก่นอ๋อนี่เปลี่ยนเป้าหมายแล้วไปขอนแก่นแทน
จะอ้อมไปขอนแก่น
วันนี้ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ตี 4ฮะ ถามหน่อยครับว่าใครยังไม่ได้นอนบ้างครับ
ยังไม่ได้นอน
คุณมี่นอนยังครับคุณมี่ ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหม ยังไม่ได้นอนเพลงอะไรนะ
ยังไม่ได้นอน
What the fuck <laughs> สาวนุกเป็นไงบ้างครับมาสายสุดเลี้ยงน้ำด้วยนะ
โอ้ย
เลี้ยงน้ำด้วยนะ
ยังไม่ได้นอนง่วงนอน
ยังไม่โอ้นี่มาถึงนี่กินก่อนเลยอะอ๋อ เดี๋ยวค่อยลดใช่ไหมคอนเซปต์เดี๋ยวค่อยลด
ใช่รถ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็น รถของพวกเราเองนะฮะอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มของพี่อีกกลุ่มหนึ่งไปเชียงใหม่เหมือนกันมาเจอกันที่นี่ก็จะเป็นพวก Touring Vespa แล้วก็ CBR CB 650 BM อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเรามาไล่คันแรกของกลุ่มเราเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น R1M นะครับของคุณมี่นะฮะ R1M นะฮะ ต่อมาก็เป็นรถผมนะครับ V4 นะฮะ อันนี้ก็เป็น Z900 ของน้องฟุก อันนี้ Z1000 นะครับสีน้ำเงินมีคันเดียวนะฮะ ของเฮียวิทย์อันนี้ก็เป็น V4S ของใครไม่รู้นะครับ อันนี้ S1000 ของตัวลับครับผม อันนี้รถอะไรวะเนี่ย นี่รถอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย นินจา300นะครับผม ของสรวิทย์ อันนี้ CB 150นะฮะ คันนี้น่าจะคุ้นๆกันนะครับเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยฟองน้ำใช่ไหมฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำของคุณนุกนะฮะ ก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนขับนะครับผม ก็กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่เดี๋ยว ไปดูกันว่าจะถึงกี่โมงตอนนี้ประมาณตี 4ยังไม่ได้ออกเลยนัดกันตั้งแต่ตี 3ใครเป็นคนนัดตี 3วะ นัดตี 3นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกเลย ตอนนี้ฟ้าแบบมืดอ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าจะขับกันเป็นยังไงนะครับ กลุ่ม tornado ของเรานะฮะโอเคเดี๋ยวไปกันเลย ไปเลย เรารออะไรล่ะพ่อ ไหนพี่เบนดูหมวกหน่อย
ผมขึ้น24กว่าแล้วนะ
<laughs> ไส้แตก ดูของผม
พ่อเดิม
ของผมก็ไส้แตกเหมือนกัน
พ่อแต่งแม่งต้น
เสื้อแบบว่า
เฮ้ยชอบอ่ะเวลาขี่ตามแล้วมันไฟออกซ้ายขวา
โอ้โห
ใช่เหรอ
ไส้แตกหมดครับ
ออกทั้งสองข้างเลยเหรอพี่
ออกโคตรบ่อยอ่ะ
แบ็คไฟอะ
ของพี่มีออกมั้งไหม ไม่มี
ของผมก็ไม่ออก นี่เลือดสาดเลย
ไอเจออก
เลือดสาดหมดทุกคนนะครับ
นู่น
โอ้โหนี่ยันกระปุกน้ำมันเบรก
ล้างเองไม่ได้อะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรแล้วเหรอ
เข้ากำแพงเพชร
ตอนนี้กี่โมง
7 โมง
6:30ไม่เหรอ
7 โมงแล้ว
6:50อยู่กำแพงเพชร โอ้
เมื่อยมือว่ะ
เออ ขับกันซะนุกเป็นไงบ้างครับนุก เขาบอกยืนพื้นเท่าไหร่
เขาบอกยืนพื้น106
106แล้วขับกันมาเท่าไหร่
200แช่แช่
<laughs> แช่ด้วยนะ200แช่แช่ เหนื่อยอะเหนื่อยอะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนเหรอเมื่อคืนไม่ได้นอนอะเด็
โอ้ยกว่าจะถึงห้อง
นี่ไงเดี๋ยวเราแวะกินกาแฟก่อน
อากาศแม่งดี
โอเคเดี๋ยวไปกินกาแฟกันเขาไม่ได้จ่ายแล้วเนี่ยถ่ายให้เขา ตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางจากกำแพงเพชรกันนะครับผมไหนสองคนนั้นบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อยโอเคฮัลโหล อันนี้ไม่รู้เรื่องอันนี้ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้เราก็เชื่อมเซน่ากันอยู่นะครับตอนนี้เราอยู่กำแพงเพชรตอนนี้เราจะไปไหนกันครับผม โอเคน้ำมันหมดค่อยพักนะ ไปเลย เฮ้ยรถตำรวจว่ะ ไม่เติมไม่เติม โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ กดผิดกดผิด พี่เช็คก่อน ชัวร์นะ เป็นไงบ้างครับมี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ปตท.ตากนะครับ <laughs> รู้สึกไงบ้างคนไม่ได้นอน
เหี้ยมันง่วงเว้ยมันไม่เหนื่อย
ตาแดงเลยเฮีย
เออง่วง
ยังไม่ได้นอน
อันนี้แวะพักเยอะหน่อยเติมน้ำมัน รถมันตดน้ำมัน
ไปเลิกคุยเลิกคุย ไม่เน้นคุยเว้ย ก็ตอนนี้พักอยู่ที่ปั๊มเอสโซนะครับผมเกือบ ไม่มีน้ำมันเติมนะฮะ เกือบต้องเข็นแล้ว ตอนนี้ก็อีกประมาณ ร้อยอีกประมาณกี่โลวะเจม100 โลถึงเชียงใหม่ ตอนนี้อาการเป็นไงไหนเล่าให้ฟังสิ
ตอนนี้เหรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแดดร้อนอยู่อย่างเดียวตอนนี้
<laughs> สาวๆคนเดียวของกลุ่มเรานะครับก็ต้องมีผู้ชายช่วยแบบนี้แหละฮะ
แม่งง่วงชิบหายเลย
ง่วงเหรอ
ฮะ
ง่วงใช่ไหม
เออ
แล้วรู้สึกไง เห็นบอกว่าทริปนี้แบบอยากขับมอเตอร์ไซค์มาเชียงใหม่
โอ้โห แทบตายสัส
<laughs> ปีหน้ามาอีกป่ะ
มีหน้าไปแล้ว
ไปลาวแล้วเหรอ
เออ
ขับมอเตอร์ไซค์ไป
รถมันเครื่อง
<laughs> เครื่อง ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับผม เมื่อกี้มีอาการเป็นไงบ้าง
เอาวูบไอ้เหี้ยเลยไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนวูบเลยเกือบล้มแปะ
แม่ ติดไฟแดงอยู่ไอ้สัตว์จะล้ม
อยู่ไหนวะพี่เบนซ์ขุนตาลเป็นไงบ้างครับ ถ่ายไม่ทันนะผมเข้าโค้งช้าไปหน่อยพวกคุณนี่แบบว่าไปก่อนใครเลยอ่ะ เนี่ยสี่คนเนี้ยไปก่อนใครเลยเนี่ย
ต้องไป up skill เพิ่มอะครับ
นี่แน่
นี่ไงพี่วิทย์เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยชิบหายเลย
เหนื่อยใช่ไหม <laughs> เป็นคนบอกอยากขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ
โอ้โห เอาง่ายๆหมดเนื้อหมดตัว
หมด
พอยังอะมอไซค์อะ
พอแล้วนะ
พอยัง
พอ
<laughs>
ไม่มีวิดีโอตอนกูวูบใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้ถ่ายไว้
เออดีแล้วเหี้ยอายชิบหาย
จอดอยู่ดีไหมแป๊บนึงไอ้มี่
<laughs> ไอ้สัส
ไอ้คนอยู่ในรถอ่ะไอ้เหี้ยแบบเบ๋อไอ้สัส
เกือบเอารถไม่อยู่
กูนั่งอยู่อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
คือกูยันขาฝั่งนี้เต็มขานะแล้วกูก็ขึ้นแล้วเสร็จกูก็นั่งเกาะอย่างนี้กูก็เปิดชิวแล้วกูก็แบบ
เออ
ไอ้โค้งตอนที่เราเต้นมาเมื่อกี้
สักพัก
แม่งย้วยเฉยเลย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ วูบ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 ไอ้เย้ย
สามารถเลนในได้อะ
แล้วพรุ่งนี้เรามีโปรแกรมไปไหนกันต่อครับ
ช้าและ ย้วยนะ
ไป
พรุ่งนี้ปลายกี่โค้ง
ไปสวนพฤกษากันแล้วไปปลาย
พรุ่งนี้ปลายกี่โค้ง 1,800พ่อมึง700กว่าพอไอสัตว์1,800นั้นมันขึ้นจากตาก
โค้งปลายมันยังโอเคอะแต่ว่าเดี๋ยวตอนเช้าไปบ้านจ่าโบ
โค้งปลายนี่กับ
จ่าโบนี่คือวันที่3แล้วนี่
ใช่
เราไปบ้านจ่าโบเราไม่ได้ไปดูวิวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
การมันกว่าแต่ปลายจะ
ก็คลิปหน้าเป็นปลายแล้วกันคลิปหน้าเป็นปลาย700กว่าโค้งขึ้นปลายโอเคเดี๋ยวมี่กล่าวปิดคลิปนะครับผม
จัดให้
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กล่าวปิดคลิปครับผม
<laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องทางใหม่คือ Facebook แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับ
Facebook ชื่ออะไร
อะไรวะ Wheel Addict
อาจารย์
มันไม่ค่อยดังอ่ะ
อ๋อมันไม่ค่อยดังใช่ไหม
เลยแบบ เรียกไม่ค่อยถูก
โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมขึ้นไปนะฮะ700กว่าโค้ง ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย